การพัฒนากรุงเทพมหานครในฐานะความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งหมายความว่าความเป็นดูแลเช่นน้ำไหลไฟสว่างหนทางดีพื้นที่ปลอดภัยอาจจะไม่ใช่เป็นภารกิจหลักของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ว่าตัวของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะนำเรื่องเหล่านี้ไปผลักดัน ผ่านความเป็นกรรมาธิการต่างๆนะครับที่จะดูแลเรื่องนี้ให้แต่สิ่งที่สำคัญของสสกรุงเทพมหานครทั้ง33เขต เราจะสู้เพื่อ คนต่างจังหวัดด้วย สิ่งที่เราต้องการที่จะมองคือพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนต่างจังหวัด แต่ท่านไม่ได้มีโอกาสในการจะเลือกสสของกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้น ในโอกาสของการเลือก ตั้งล่วงหน้าหรือท่านที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและจะกลับไปก็ขอให้นึกถึงเบอร์ 42 ที่ เราขออาศัยโอกาสนี้ที่ผู้สมัครสสของกรุงเทพมหานครจะขอให้ท่านได้เลือกปาร์ตี้ลิสต์ ในพื้นที่ของท่าน และ เมื่อเราลงไปในพื้นที่ครับเราก็จะเห็นว่ากลุ่มของผู้สมัครสสของเราจะลงไปในกลุ่มที่เป็นตลาดสดกลุ่มที่เป็นผู้ค้าขาย นะครับหรือกลุ่มที่เป็นอยู่ในตาม บ้านเช่า นะครับหรือรถมอเตอร์ไซค์ นี่คือกลุ่มที่เป็นพื้นฐานกลุ่มรากฐานที่เราให้ความสำคัญและสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนต่างๆที่ต้องมีสุขภาวะที่ดีแล้วเราก็อยากจะเสริมสร้างรายได้ผ่านตลาดสดสตรีทฟู้ดเราจะคืนเหล่านี้กลับมานี่คือสั้นๆที่เราต้องการในกรุงเทพมหานครนะครับก็เดี๋ยวต่างๆเหล่านี้เราจะ ได้มีโอกาสพา กลุ่มผู้สมัครในกรุงเทพมหานครเนี่ยเข้ามาพูดคุยแนะนำจะเลือกหรือไม่เลือกเราไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเราได้แนะนำตัวเป็นมืออาชีพในการ ลงสมัครแล้วก็เป็นน้ำใจนักกีฬาที่เราได้ทำแล้วและเราก็จะ ไม่เสียดายที่เราได้ลงสมัครและได้เป็นตัวเลือกให้กับพี่น้องประชาชนขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราอยุธยามหาดิภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุตมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยะ วิษณุอัมประสิทธิ์เดา กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราอยุธยามหาดิภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุตมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยะ วิษณุอัมประสิทธิ์โด วิษณุอัมประสิทธิ์ดู วิษณุอัมประสิทธิ์ดู